นายท่านถึงเวลาของผมแล้วผมควรกลับบ้านไปหาแม่ได้แล้วช่วยจ่ายเงินค่าจ้างให้ผมด้วย ชอนทำงานรับใช้เจ้านายของเขามาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว และในที่สุดเขาก็กล่าวกับเจ้านายของเขาว่า นายท่านถึงเวลาของผมแล้วผมควรกลับบ้านไปหาแม่ได้แล้วช่วยจ่ายเงินค่าจ้างให้ผมด้วย เจ้านายของเขาได้กล่าวว่าเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์และทำงานดีข้าควรจะให้ค่าจ้างเจ้าอย่างงามเลยทีเดียว แล้วเขาก็มอบแท่งเงินขนาดใหญ่เท่าศีรษะของเขาให้แก่ชอน ชอนดึงผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าเสื้อของเขาออกมา วางแท่งเงินลงไปในผ้าเช็ดหน้านั้นแล้วเหวี่ยงมันขึ้นพาดบ่าแล้วออกเดินทางมุ่งหน้ากลับบ้าน ขณะที่เขาเดินทางต่อไปเรื่อยๆอย่างเกียจค้านโดยลากเท้าข้างหนึ่งตามด้วยเท้าอีกข้างหนึ่งนั้น เขาก็เห็นชายคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่บนหลังม้าอย่างสง่างามพร้อมกับท่าก้าวเท้าของม้าที่ก้าวไปอย่างร่าเริง อ้าชอนร้องออกมาเสียงดัง ช่างดีเสียจริงที่ได้ขี่บนหลังม้าเขานั่งอยู่บนนั้นอย่างกับนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่บ้านของตัวเองเขาไม่ต้องเดินสะดุดก้อนหิน รองเท้าก็ไม่พัง และถึงอย่างนั้นก็ยังเดินต่อไปโดยที่เขาแทบจะไม่รู้ตัวเลย ชายผู้ที่อยู่บนหลังม้าได้ยินคำของชอนเข้าก็พูดว่า นายถ้าอย่างนั้นทำไมนายถึงเดินต่อไปด้วยเท้าล่ะ อ๋อชอนเอ่ย ฉันมีของที่ต้องแบกน่ะมันเป็นก้อนเงินแต่มันก็หนักมากจนทำฉันแทบยืดคอตรงไม่ได้เลย แล้วก็น่าเศร้าที่มันทำให้ฉันปวดไหล่มากนายจะว่ายังไงล่ะถ้าเราจะแลกกันชายบนหลังม้ากล่าวฉันจะยกม้าให้นายแล้วนายก็ยกแท่งเงินให้ฉันด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่งชอนกล่าว แต่ฉันจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะนายจะเจอกับงานที่น่าเหนื่อยล้าที่ต้องลากมันไปด้วยชายบนหลังม้าลงจากม้ารับเอาแท่งเงินจากชอนแล้วช่วยให้ชอนขึ้นไปขี่บนหลังม้าส่งบางเหงียนให้ไว้ในมือแล้วกล่าวว่า เวลาที่นายอยากจะให้มันไปเร็วๆนายก็ตบริมฝีปากดังๆแล้วร้องว่าจิ๊บชอนรู้สึกยินดีปีดาเมื่อได้นั่งบนหลังม้า และม้าก็ออกไปอย่างร่าเริงผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็คิดว่าเขาน่าจะไปเร็วกว่านี้สักนิดดังนั้นเขาจึงตบริมฝีปากตัวเองแล้วร้องว่าจิ๊บแล้วเจ้าม้าก็ออกวิ่งเต็มฝีเท้า และก่อนที่ชอนจะรู้ตัวว่าเขากำลังทำอะไร ร่างของเขาก็ถูกเหวี่ยงลงจากหลังม้าตกลงไปในคูน้ำข้างถนน และม้าของเขาก็ยังคงวิ่งต่อไป คนเลี้ยงวัวที่กำลังเดินผ่านมาพอดีก็มาเจอกับชอนเข้า ชอนรู้สึกตัวในเวลาไม่นานแล้วก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้งเขารู้สึกโกรธจนปลงตกแล้วเอ่ยกับคนเลี้ยงวัวว่าการขี่ม้าเนี่ยมันไม่ได้ตลกเลยเมื่อคนเราต้องขี่เจ้าม้ามันก้าวขาเสียหลักแล้วเหวี่ยงเราออกมาเราแทบจะคอหักอย่างไรก็เถอะตอนนี้ผมลงมาแล้วและจะไม่ขี่มันอีกแล้วผมชอบวัวของคุณมากกว่าเสียอีกเราสามารถเดินตามแม่วัวไปด้วยกันได้อย่างสบายๆแถมยังมีนมมีเนยมีชีสเป็นการแลกเปลี่ยนได้ทุกวัน ผมต้องให้อะไรแลกเปลี่ยนถึงจะได้วัวอย่างนั้นนะ แม่คนเลี้ยงวัวกล่าวถ้าคุณชอบมันขนาดนั้นผมก็จะแลกวัวของผมกับม้าของคุณตกลงชอนกล่าวอย่างร่าเริงคนเลี้ยงวัวกระโดดขึ้นหลังม้าแล้วควบม้าจากไป ชอนจูงวัวของเขาไปเงียบๆและคิดว่าการแลกเปลี่ยนของเขาช่างเป็นโชคดีเสียจริงถ้าฉันมีขนมปังสักชิ้นหนึ่งนะฉันก็จะกินขนมปังกับเนยและชีสเมื่อไหร่ก็ได้ที่ฉันต้องการและเมื่อฉันกระหายฉันก็จะรีดนมวัวของฉัน และดื่มนมวัวได้จะมีอะไรที่ฉันอยากได้ไปมากกว่านี้อีกเล่า เมื่อเขาไปถึงโรงแรมเขาก็หยุดพักกินขนมปังทั้งหมดที่เขามี และใช้เงินเพนนีสุดท้ายจ่ายค่าเบียร์แก้วหนึ่งจากนั้นเขาก็จูงวัวของเขาตรงไปยังหมู่บ้านของแม่ และอากาศก็เริ่มร้อนอบอ้าวเมื่อถึงเวลาเที่ยงกระทั่งเขามาถึงทุ่งกว้างซึ่งเขาคงต้องใช้เวลาเดินข้ามมันนานถึงหนึ่งชั่วโมงและเขาก็เริ่มรู้สึกร้อนมากและกระหายน้ำมากจนลิ้นของเขาติดกับเพดานปาก ฉันหาทางบรรเทาอาการนี้ได้เขาคิดตอนนี้ล่ะฉันจะรีดนมวัวของฉันเพื่อดับกระหาย ดังนั้นเขาจึงผูกวัวของเขาไว้กับตอไม้และถือหมวกหนังของเขาไปรองน้ำนม แต่ไม่มีนมไหลออกมาแม้แต่หยดเดียว ในขณะที่เขากำลังพยายามแสวงหาโชคและจัดการกับภารกิจด้วยความงุ่มง่ามเต็มที่ แม่วัวที่รู้สึกไม่สบายตัวก็เตะเขาเข้าที่หัวของเขาจนเขาล้มลงและนอนหมดสติอยู่ตรงนั้นไปชั่วครู่หนึ่งโชคดีที่ไม่นานนักก็มีพ่อค้าขายเนื้อผ่านมาโดยที่มีหมูตัวหนึ่งอยู่ในรถเข็น เกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือพ่อค้าเนื้อเอ่ยถามขณะที่ช่วยพยุงเขาลุกขึ้น ชอนบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น และพ่อค้าเนื้อก็ส่งกระติกน้ำดื่มให้เขาพร้อมกับพูดว่า นี่ไง ดื่มเสียจะได้สดชื่น วัวของนายมันไม่มีน้ำนมให้แก่นายหรอก มันเป็นวัวแก่ไร้ประโยชน์แล้วนอกจากว่าจะส่งมันไปที่โรงฆ่าสัตว์ นั่นไงนั่นไงชอนกล่าวใครจะไปคิดเล่าถ้าฉันฆ่ามันแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรฉันไม่ชอบเนื้อวัวเนื้อมันไม่นุ่มพอสำหรับฉันถ้าตอนนี้มันเป็นเนื้อหมูแล้วก็ ฉันคงจะทำอะไรกับมันได้บ้าง อย่างน้อยก็เอาไปทำไส้กรอกได้ อย่างนั้นก็พ่อค้าขายเนื้อเอ่ยขึ้น เพื่อให้นายสบายใจ ฉันจะแลกเปลี่ยนกับนาย ฉันจะแลกหมูกับวัว ขอสวรรค์จงประทานพรให้กับความใจดีของนายเถิด ชอนกล่าวขณะที่เขามอบวัวให้กับพ่อค้าเนื้อ แล้วเอาหมูออกมาจากรถเข็นและจูงมันไป โดยถือเชือกจูงที่ผูกไว้ที่ขาของมัน จากนั้นเขาก็เดินทางต่อไป และทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นไปในทางที่ดีสำหรับเขา เขาได้ประสบโชคร้ายมาบ้าง แต่แน่นอน ตอนนี้เขาก็ได้รับการตอบแทนทุกสิ่งเป็นอย่างดีอีกครั้ง คนต่อมาที่เขาได้พบคือชายชาวบ้านคนหนึ่งที่อุ้มห่านสีขาวลักษณะดี ชาวบ้านคนนั้นหยุดถามเวลา แล้วชอนก็เล่าให้เขาฟังว่า เขาพบกับโชคดีอะไรที่ผ่านมาบ้าง และแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆมากมายหลายอย่างอย่างไรบ้าง ชายชาวบ้านผู้นั้นบอกกับเขาว่ากำลังจะพาห่านไปเข้าพิธีชำระบาป ท่านจับดูสิ เขาบอก มันหนักแค่ไหน และอายุยังแค่แปดสัปดาห์เท่านั้นเอง ใครก็ตามที่เอามันไปอบกิน อาจจะเฉือนไขมันของมันได้เยอะแยะเชียว มันอยู่ดีกินดีมากเลยละ นายพูดถูก หันบอกขณะที่เขาชั่งน้ำหนักเจ้าห่านตัวนั้นด้วยมือของเขา แต่หมูของฉันก็ไม่ใช่เล็กๆนะ ในขณะเดียวกันชาวบ้านคนนั้นก็เริ่มทำสีหน้าเคร่งขรึม และส่ายหน้า โถเอ้ย เขาเอ่ย เพื่อนยากเอ้ย เจ้าหมูของนายอาจจะพานายลำบาก ในหมู่บ้านที่ฉันเพิ่งผ่านมา หมูของคหบดีถูกขโมยออกไปจากคอก ฉันกลัวแทบแย่ ตอนที่ฉันเห็นนาย การที่นายได้หมูของคหบดีมา มันแย่มากเชียวละ ถ้าเขาจับนาย อย่างน้อยที่สุด พวกเขาก็จะโยนนายลงไปในสระน้ำที่ใช้เลี้ยงม้า ชอนผู้น่าสงสาร ตกใจกลัวจนน่าเศร้า นายผู้ใจดี เขาร้องโอดครวญ ได้โปรดช่วยให้ฉันพ้นความลำบากนี้ไปด้วยเถอะ นายรู้จักเมืองนี้ดีกว่าฉัน เอาหมูของฉันไป แล้วเอาห่านของนายมาให้ฉัน ฉันควรจะมีข้อต่อรองอะไรบ้างนะ ชาวบ้านกล่าว แต่อย่างไรก็เถอะ ฉันจะไม่บีบบังคับนายหรอก เพราะว่านายตกที่นั่งลำบาก ต่อจากนั้นเขาก็รีบรับเชือกมาถือไว้ในมือ แล้วพาเจ้าหมูเดินไป ในขณะที่ชอนก็ออกเดินทางมุ่งหน้ากลับบ้านต่อไปโดยไม่กังวลอะไร ในที่สุดเขาคิด ฉันได้ข้อเสนอและแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุด อย่างแรกเลย ต้องอบ ส่วนไขมันของห่าน ฉันก็จะเก็บไว้ใช้ได้ถึงหกเดือน และขนนก สีขาวสวยงาม ทั้งหมดที่ฉันจะได้ ฉันจะเอามันไปยัดใส่หมอน แล้วฉันก็มั่นใจว่าฉันจะนอนหลับได้อย่างสนิท โดยที่ไม่ต้องกระสับกระส่าย แม่ของฉันจะดีใจแค่ไหนนะ เมื่อเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านสุดท้าย เขาก็ได้พบกับช่างโม่หิน พร้อมกับกงล้อกำลังทำงานไปพร้อมกับร้องเพลงไป โอ้เอ้ย ภูผาและหุบเขา ฉันช่างสุขใจ ยามที่ฉันเดินทางทำงานเบาๆอยู่ดีกินดี โลกทั้งโลกนี้คือบ้านของฉัน จะมีใครไร้ทุกข์มีความสุขมากเท่าฉัน ชอนยืนดูสักครู่หนึ่ง และสุดท้ายเขาก็กล่าวว่า ท่านต้องร่ำรวยมากแน่ๆ ช่างโม่หิน ดูเหมือนท่านจะทำงานอย่างมีความสุขนะ ใช่แล้ว เขาตอบ งานของฉัน ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ช่างโม่หินที่ดีไม่มีวันที่จะล้วงมือลงไปในกระเป๋าแล้วไม่เจอเงินอยู่ในนั้น ว่าแต่เจ้าเอาห่านแสนสวยนั่นมาจากไหนกัน ฉันไม่ได้ซื้อมาหรอก แต่แลกหมูเพื่อเอามันมา แล้วท่านเอาหมูนั้นมาจากไหนกันล่ะ ฉันแลกกับวัว แล้ววัวล่ะ ฉันแลกกับม้า แล้วม้าล่ะ ฉันยกแท่งเงินขนาดใหญ่เท่าหัวของฉันเพื่อแลกกับม้ามา แล้วแท่งเงินล่ะ อ๋อ ฉันทำงานหนักมาเจ็ดปี นายก็ประสบความสำเร็จดีในโลกปัจจุบันนี้นะ ช่างโม่หินพูด ตอนนี้ถ้านายสามารถหาเงินในกระเป๋าได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่นายล้วงมือลงไปในกระเป๋า ทรัพย์สมบัติของนายก็จะงอกเงยขึ้นมา จริงด้วย แต่จะทำอย่างไรล่ะ นายต้องมาเป็นช่างโม่หินเหมือนฉัน เขากล่าว นายต้องการแค่หินเอาไว้โม่เท่านั้น ส่วนที่เหลือมันก็จะมาเอง อ้าว ก้อนนี้ไง สึกกร่อนนิดหน่อย ฉันไม่ขออะไรตอบแทนที่มีค่ามากไปกว่าห่านของนาย นายจะซื้อไหม ท่านถามคำถามอย่างนั้นได้ยังไงกันเล่า ชอนตอบ ฉันน่าจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ถ้าฉันมีเงินเมื่อไรก็ตาม ที่ฉันล้วงลงไปในกระเป๋าของตัวเอง ฉันยังจะต้องการอะไรอีกเล่า อ้าว เอาห่านไป เอาล่ะ ช่างโมหินพูด ขณะที่เขามอบหินขรุขระธรรมดาที่อยู่ใกล้ตัวของเขา นี่เป็นหินมีค่ามาก จงลงมือจัดการกับมันอย่างฉลาดนะ แล้วนายจะสามารถใช้มันไปทำที่ตัดเล็บได้ ชอนรับก้อนหินแล้วออกเดินทางต่อด้วยความสบายใจ ดวงตาของเขาส่องประกายความสุข และเขาก็พูดกับตัวเองว่า ฉันต้องเกิดมาตรงกับเวลาโชคดีแน่ ทุกอย่างที่ฉันต้องการหรือปรารถนาได้เข้ามาหาฉันเอง ช่วงเวลาระหว่างนั้นเขาเริ่มรู้สึกเหนื่อย ด้วยว่าเขาเดินทางมาตลอดตั้งแต่ฟ้าสาง เขาเริ่มรู้สึกหิว เนื่องจากเขาใช้เงินเพนนีสุดท้ายไปด้วยการยินดีที่ได้วัว สุดท้ายเขาก็ไปต่อไม่ไหวอีกแล้ว และก้อนหินก็ทำให้เขาเหนื่อยมาก เขาเดินลากสังขารตัวเองไปถึงสระน้ำ เพื่อที่เขาอาจจะได้ดื่มน้ำและพักสักครู่ ดังนั้นเขาจึงวางก้อนหินเอาไว้ข้างตัว ตรงริมตลิ่งอย่างระมัดระวัง แต่ขณะที่เขาก้มลงไปเพื่อที่จะดื่มน้ำ เขาก็ลืมว่าก้อนหินนั้นวางอยู่ข้างตัวเขา และผลักมันไปแค่นิดหน่อย แล้วมันก็ตกตุ้มลงไปในสระ เขามองมันจมลงไปในน้ำลึกสีใสอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ผุดลุกขึ้นด้วยความยินดี และทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าอีกครั้ง แล้วขอบคุณสวรรค์ด้วยน้ำตาคลอเบ้า ในความเมตตาที่นำพาเอาความน่ารำคาญสิ่งเดียวเท่านั้นของเขาไป เจ้าก้อนหินหนักน่าเกลียด ฉันมีความสุขอะไรอย่างนี้ เขาร้อง ไม่มีใครจะโชคดีมากๆเท่าฉัน จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นด้วยจิตใจผ่อนคลายและเบิกบาน แล้วเดินต่อไปโดยปราศจากความกังวลใจในทุกสิ่ง จนกระทั่งมาถึงบ้านแม่ของเขา เขาก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้นางฟังถึงความง่ายดายของถนนที่จะนำไปสู่ความโชคดี